ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาแรกนะครับผม นักเตะจากลีกเม็กซิโกนะครับผมไล่นักเตะจากลีกเม็กซิโกเพื่อจับลงอีเวนต์นะ นะครับผม อีเวนต์อีเวนต์ ตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์อยู่ ที่ใช้นักเตะในลีกเนี่ยนะก็จะมี ก็จะมีอยู่ประมาณสองอันนะครับผม ก็คือตัวนี้ นะกับตัวแจกทองนะครับผม โอเค หรือว่าใครจะเล่นอันนี้ก็ได้นะ อันไหนวะ อ๋อ อันนี้ถูกแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือ ตัว ตัวฟีเจอร์ฟรีด้วยนะครับผมนะรู้สึกว่า โอเค โอเค จับลงได้เหมือนกันนะครับผม จับลงได้เหมือนกัน แต่คลิปนี้นะฮะมา หาฟีเจอร์สิครับผมนะฟีเจอร์นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกเม็กซิโกนะครับผม เลขมันให้หมด เลขมันให้หมดมีสามดาวอยู่สี่อันสี่ดาวสองอันห้าดาวขอเก็บไว้ก่อนขอไม่เลขนะ นะนี่ครับผมนะ เม็กซิโกลิก้านะครับผมมาดูก่อนว่าใครน่าสนใจนะครับผมคือ no name ทั้งหมดอ่ะ ไม่รู้จักใครเลย แต่ที่ต้องเอาก่อนก็คือผู้รักษาประตูนะครับผมผู้รักษาประตูกูไปก่อนเลยมา เอาก่อนเลย เอาก่อนเลยนะครับผม มีโกมีกองหน้าจบนะยิงคมเซฟดีก็ถือว่าโอกาสชนะก็เยอะโอเค คนแรกมาแล้ว คนแรกมาแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะนะครับผม คนที่สองเหรอ ขอเรียงมาตามลำดับเลยแล้วกันนะขอเช็คไปทีละคนเลยแล้วกัน นะ ขอเช็คทีละคนเลยละกันห้าดาวขอไม่แลกนะ กองกลางเหรอ เป็ดเก้าว่ะ กองกลางมีไหม กองกลางมีเป็ดเก้าคนนี้ เออ box to box ว่ะ box to box ว่ะ box to box โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะไทยบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้น นะครับผม โอเคอยู่นะ นะ ยิงกลางรุกได้นะ คนนี้ล่ะ คนนี้กลางรุกก็ได้คนนี้โอเคกว่าวะเป็นตัวควบคุมทิศทางเกม นะ โอเค ไทยบอลทะลุช่องโอเคมาได้แล้วคนนี้แล้วกันเป็ดเก้านะครับผมไปคนที่สองมาแล้วสามดาวนะสามดาวนะครับผมเลขไปยาวๆนี้ห้าคน ห้าคนจับลงเล่นอีเวนต์นะโอเค สวย นะ แล้วก็ แล้วก็ขอเป็น ได้มาสองคนแล้วยะ สองคนแล้ว ปีกเหรอ ปีกซ้ายป่ะยืนแบ็กซ้ายได้โอเคโอ้เป็นตัวเปิดบอลริมเส้น skill สวยดีครับไปเลยไม่ต้องเลือกเยอะ เปิดบอลริมเส้นมาแล้วไม่ต้องเลือกเยอะและเป็นสไตล์ที่แบบสายเปิดบอลด้วยนะครับผมแม่นแน่นอน นะโอเค นะฮะ โมเรโน อ่านตรงตัวไปเลยโมเรโนนะโอเคสวยคนนี้เจียมนะ นะแบ็กซ้ายได้ปีกได้นะครับผม แล้วก็มีใครอีกไหม กองกลางคนนี้ไม่เอาเอาคนเดียว กลางรุกเหรอ กลางรุกเหรอ กองหลังเออว่ะกองหลังก็ดีนะ กองหน้า กองหน้า จบสกอร์แปดสิบเอ็ด อุ้ย คนนี้ กองหน้าว่ะ กองหน้าว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เอาดิไปนะครับผม ไปฮะ คือมีโกก็ต้องมีกองหน้านะครับผมคือสองตำแหน่งนี้ ค่อนข้างจำเป็นโดยเฉพาะทีมที่เราแบบไม่เก่งทีมที่นักเตะแบบไม่ได้เก่งก็ต้องมีแบบหน้าคมๆโก safe ๆหน่อย นะถึงจะ work โอเค ได้กองหน้ามาแล้ว เหลือ เหลือสามดาวอีกหนึ่งคน สามดาว อีกหนึ่งคนเหรอ กองหลังไหมวะ กองหลังไหมกลางรุกเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนแล้วกัน ขอไปเช็คก่อนแล้วกัน กลางรุกต้องเอา กองหลังไม่เอาแล้ว กลางรุกต้องเอา นะครับผม กลางรุกต้องเอาว่ะ กลางรุกต้องเอาว่ะ มา กลางรุกต้องเอา นะฮะ ก็ มันเป็นแผนของโคนามินะเอามาให้เลขเพราะว่าอะไรอีเวนต์มา ถ้าไม่เลขก็นักเตะไม่เก่ง เอานักเตะไปไม่เก่งไปสู้เขาโอกาสชนะก็น้อยยิ่งอีเวนต์ช่วงนี้แม่งเล่นยากชิบหาย โดยโดยเฉพาะอันสุดท้ายนะครับผมกลางรุกมาเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้โอ้กลางรุกล่ะ โอ้อันนี้ก็เล่นได้สบายนะครับผมผู้สไตล์นี้เจียมพวกวิ่งหาช่องเนี่ยเจียมครองบอลดีนะ ทำโค้งได้นะ speed โอเคอยู่ไม่ได้เร็วมากแต่ก็เจียม โอเค มา คนนี้แหละนะครับผมไปฮะหมดพอดี ถือว่าใช้คุ้มจริงๆรอบนี้สามดาวเกลี้ยงเลยครับผมนะถือว่าใช้คุ้มจริงๆมา เรียบร้อยนะ โอเค ลงสนามไปดี ลงทีมไปดีนะฮะ ถ้าจะขาดก็น่าจะขาดหนึ่งคนต้องไปซื้อเพิ่มป่ะหรือไม่ก็ลงเล่นอีเวนต์เพิ่มนะ นะ ขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อน คือยังไงก็ต้องรีบเล่นหน่อยอีเวนต์นี้เสียดายนะ เหลือวันเดียวนะครับผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ย มา auto ไปเลยแล้วกัน นะ ถ้าจะขาดก็น่าจะขาดคนเดียว ลีกเก้าสอง อือหือเลวานว่ะ อืมมีอีกป่ะวะ มีอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว ที่เป็นลีกเม็กซิโก ไม่มีวะ ขาดหนึ่งคนวะ เลวานกลางรุก เลวานกลางรุก คนนี้เหรอ ก็ยืนได้นะ ก็ตัวนี้มาดิ เออ แล้วก็จับยืนกลางรับก็ได้นะ ไม่แย่นะ ถึงมันจะไม่ได้เยอะก็เถอะ โอเคที่แรกมาเมื่อกี้ก็จะมีกองหน้านะครับผม ขึ้นไปสอง แต่ถ้าทีม play style หนึ่งร้อยก็อาจจะขึ้นอีกนะ อันนี้คือทีม play style แค่เก้าสิบสองนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้ เห็นไหม ไอ้ตัวนี้โอ้โห สามสี่เหรอ อันนี้ อือขอ อืม ไอ้ตัวนี้ เล่นได้แต่กองหน้าเลยวะ อันนี้ก็น่าจะกองหน้าอย่างเดียว นะฮะ กองหน้าอย่างเดียว อันนี้ปีกได้ปะ ปีกไม่ได้ด้วย อันนี้ปีกได้ จับลงลงได้นะ อันนี้ลงปีก นี่กองหน้า โอเคกว่า นะ โอเคกว่าอยู่นะ อืม ยังไงดีวะเนี่ย ทีม play style ยังอัพไม่ได้ด้วยนะ โอเค ก็หมดเหลือเรวานว่ะ ต้องหาตัวมาแทนเรวาน ก็ถือว่าเจียมอยู่นะ นะครับผม นะ มีแลกมาอยู่ห้าคน มีโกและคนหนึ่ง โกต้องมี จำเป็นมาก นะ มี อ่า แบ็กซ้าย น่าจับเล่นแบ็กซ้ายได้ อันนี้กลางรุก กองกลาง หน้าเป้า จริงอย่างนี้ก็ได้นะ นะ สองคนนี้ อืม อัพตัวนี้เต็มๆนะ เจียมอยู่ นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเลขนักเตะนะครับผมในลีกเม็กซิโกจับลองเล่นอีเวนต์นะครับผมก็จะประมาณนี้เอามาห้าคนเลยนะ <laughs> เลขทีเดียวห้าคนเลยนะครับผมเลขเพื่ออีเวนต์นี่โดยเฉพาะ แต่อีเวนต์ของเม็กซิโกนี่ก็มาบ่อย มาบ่อย มาบ่อยนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนี่นะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.